สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสอนพาไปดู วันนี้เราจะพาไปดูจุดพักอาบน้ำของนักเดินทางทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็ก หรือว่า รถที่เดินทางไกลแล้วเหนื่อย จอดพักแล้วเห็นมีจุดอาบน้ำร้อนอยากจะอาบน้ำก็สามารถทำได้เลยนะครับ ที่นี่คือปั๊มเอสโซมีมี เค เอฟ ซี ด้วยนะครับ ปั๊มเอสโซที่ถนนเจ้าคุณทหาร ถ้าเราวิ่งมาจากถนนร่มเกล้าก็ปั๊มนี้อยู่ซ้ายมือนะครับ ปั๊มนี้มี เค เอฟ ซี มี Lotus นะครับ มี Lotus จากจุดนี้ก็สามารถเดินทางไปถนนถนนฉลองกรุงแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสนามบินมอเทคโนพระจอมเกล้าเลี้ยวซ้ายออกไปถนนสุวินทวงศ์หนองจอกแล้วก็สะเซิงเซานะแปดริ้วนั่นเองนะครับ สะเซิงเซานี่ตั้งใจจะพูดไม่ชัดเองแหละ <laughs> พูดยากเหลือเกิน <laughs> ก็จุดนี้จึงเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับนักเดินทางค้างคืนหรือว่าเดินทางผ่านมาพักผ่อนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เราจะพาไปดูห้องอาบน้ำนะครับ นี่รถใหญ่ รถใหญ่เขาจอดนะบางคันก็เป็นขาประจำนะครับ เป็นขาประจำในรถใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเดินเดินเดิน ไปดูห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำนี่ก็จะแยกห้องผู้หญิงนะครับ ห้องผู้หญิงสามห้อง แล้วก็ห้องผู้ชายสองห้อง แอดมินนี่มาอาบที่นี่แล้วนะครับ ทดลองอาบแล้วโอ้โห น้ำอ่าเป็นฝักบัวนะครับ เป็น shower นะครับ ไม่ไม่ใช่อ่างอาบน้ำนะครับ ไม่ใช่ bath เป็นเป็น shower ก็คืออาบน้ำแบบฝักบัวนะครับโน่นเห็นไกลๆนู่นแหละครับ ที่เรากำลังเดินไปกล้องสั่นยิกยิกยิกเนี่ยแหละครับ เป็น beginner YouTuber นะครับ ใช้มือครับ <laughs> กล้องสั่นนิดๆ อันนี้คือห้องอาบน้ำของปั๊มเอสโซซึ่งก็ไม่ได้มีทุกสาขานะครับ มีเป็นบางสาขา นี่ก็มีตู้ มีตู้หยอดเหรียญเครื่องดื่มนะครับ ชัดเจนครับ ห้ามดื่มสุรายาเสพติดสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ถ้าเราเดินมาตรงนี้แยกขวานี่ก็คือของผู้ชาย แยกซ้ายนี่ก็ของผู้หญิง เป็นธรรมดา เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านซ้ายนี้ เราสังเกตว่าไม่ไม่มีคนอาบนะครับ ไม่มีผู้หญิงอยู่ตอนนี้สามารถอยู่นะครับ เช็คไว้ก่อนแล้วนะครับ <laughs> อันตรายมากเลยนะครับ ในห้องผู้หญิงมีสามห้องนะครับ ไม่มีนะครับ <laughs> คือเราเช็คไว้ก่อนแล้วนะครับ <laughs> เสียว ห้องห้องผู้หญิงมีสามห้องนะครับ ห้องผู้หญิงมีสามห้อง ก็เป็นสไตล์เดียวกับ ห้องน้ำทั่วไปก็คือห้องผู้หญิงจะเยอะกว่า อันนี้ก็เป็น ล้างหน้า ล้างมือ สบู่เหลว แล้วก็ เทสหล่อ อันนี้คือเทสหล่อนะครับ <laughs> มีข้อความ pop up ใหม่โอ้บังกระจกมิดเลย อันนี้ห้องผู้ชายนะครับสองห้องนะครับผู้ชายมีสองห้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ นี่เพิ่งอาบออกไป เข้าไปดูข้างในเลยโน่นที่เห็นนั่นนะครับ คือฝักบัว ครับ น่าจะ นั่นนะครับฝักบัวครับ น่าจะแรงกว่าของใครที่บ้านหลายคน <laughs> บางคนน้ำไม่ไหลนะครับ ที่ห้องที่อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดแต่ที่นี่แรงนะครับ น้ำนี่ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น เอ่อ โคลนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ด้านโน้นก็ มองจากมุมนี้ไปก็ สวยงามนะครับ อ่าง แบบ คลาสคลาสดีนะครับนี่นะครับ มองแล้ว ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็คือให้ดู ให้ดูอีกทีนึง อ่านะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอเช็คหล่อหน่อย ถ้าเกิดว่า มีคอมเมนต์อะไร หรือจะให้เราพาไปทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือ ติชมเรื่องไหนนะครับ ยินดีรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะต้องสวัสดีครับ